อะไรกันก็ฉันบอกฉันไม่ได้ทำไงฉันไม่ได้เป็นคนกินของในตู้เย็นนะ นี่เอมิลี่ เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนกัน
อะไรกันนะฉันไม่ได้ทำนะ
งั้นฉันขอส่งเธอน่ะ ไปค่ายกักกันพิษสุนัขบ้าหน่อยละกัน นี่ฉันจะพูดจาแรงเกินไปแล้วนะ ก็ได้ งั้นฉันจะฝากเธอไว้กับแม่ชีที่ค่าย1 เดือนเต็ม ฮะ อะไรนะ ไม่ไม่ไม่เอา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emily นี่เช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม The Nun หรือว่าผีแม่ชีที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองค่ะ โอ้ยเสียงแหบเสียงแหมไปหมดเลยนะคะทุกคนเอาละเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง งั้นเราจะเริ่มไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า เย้ให้ตายสิไอ้เพื่อนบ้านั่นฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินโอ้ยแล้วจะยังมาโทษฉันอีกอะโอ้ย นี่ฉันก็ต้องกรอกใบสมัครใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ไปกันเลยไม่เอาไม่เอาไม่ไป อะไรกันน่ะโอ้ยปล่อยฉันนะปล่อยฉันไปแท็กซี่บ้านี่ฉันยอมจ่ายเงินให้แกเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราน่ะถูกบังคับมาเหมือนกันเอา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 ถึงแล้วถึงแล้วหยุดพูดกันได้แล้วเอาเอาเอาเธอน่ะลงไปซะ ค่ะฉีอะไรกันเนี่ย โอเคมันดูรกร้างมากเลยอ่ะฉันต้องตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ วันที่1ฉันชื่อเอมิลี่และฉันจะต้องเป็นเด็กดี ให้ตายสินี่มันกี่วันแล้วนะ ลองฉันไม่เคยสำรวจห้องนี้เลยอะ ห้องนี้ดูเก่าซอมซ่อมาก แล้วไอ้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย โหเหมือนก๊อปรูปโมนาลิซาเลยอะ เดี๋ยวไอ้ท่อนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ ดูเหมือนว่าจะสามารถเปิดได้ ฉันเปิดประตูเหนียวไปดีกว่า โอเคค่ะทุกคน ฉันจะลองสำรวจพื้นที่นี้ดู แย่แล้วนี่มันห้องอะไรเนี่ย ห้องบูชาซาตานของผีแม่ชีหรือยังไงกัน ห้องสีชมพู มีชื่อของเรา แย่แล้วสิ ฉันจะเผลอส่งเสียงดังไหมเนี่ย แต่หลังจากทุบฉันแล้วแม่ชี แม่ชีไปไหน แม่ชีอยู่นี่ แม่ชี ไล่มันไล่ตามมาแล้วค่ะทุกคนหมอบหมอบคลานโอเคเปิดฝาท่อมืออาชีพสุดๆโอเคค่ะโอเคค่ะ วิ่งวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบนวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบนวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบน ดูเหมือนว่าตรงนี้จะปิดอยู่นะคะแล้วตรงนี้มีแผงควบคุมไฟฟ้าโอ้ my god ตรงนี้เหมือนว่าจะเชื่อมไปตรงห้องบูชาซาตาน นะคะทุกคน เราสำรวจอะไรที่นี่ได้บ้าง อาชิ อาชิ อาชิอาชิอุ้ยนี่มัน หมายเลขโทรศัพท์โอ้ my god ฉันวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฉันยังไม่ต้องรีบใช้ แย่แล้วสิฉันโยนสิ่งของแบบนี้เดี๋ยวแม่ชีก็มาหรอกแอบก่อน เอ้ย มันอยู่ไหน ฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียงแถวนี้ หมายเลขโทรศัพท์ ของรถตู้บ้านั่น ใครมันทำหล่นไว้กันนะ มันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆไม่อยู่หรอกค่ะแม่ชี เอาปิดประตูไปเลยพึ่ง โอ้ลิ้นชักได้เวลาลักเหล็กสายเคเบิล โห เมื่อกี้มันเสียงอะไรทุกคน ใช่เสียงเดินไหม เสียงดังกึ่งก้องไปทั่วที่นี่เลยค่ะ โอ้นี่ช้อนสำหรับคนหรือสำหรับหมีควายเนี่ยใหญ่มาก ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้เราสำรวจแล้วนะ เหมือนว่ามันจะมีแค่นี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะลงไปทางประตูหน้านะ เฮ้ คิดว่าแม่ชีจะเก่ง ที่ไหนได้ฮะ ลาก่อนนะแม่ชี Oh my god Oh my god จะหนีเลย โอ้โห Oh my god หลบ หลบแบบดิจิตอล หลบอย่างว่องไวหลบแบบเซียน โอ้โห ทะลุกันอย่างนี้เลย มาสิ มาสิ ไปหรือยัง ชีกำลังออกไปนะคะชีแบบชีจริงๆอะ ออกไปได้หรือยังนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงรถนะคะแล้วก็ตรงนี้มีรูป หน้าเหมือนโมนาลิซา ชี้ขึ้นไปข้างบน เอ๊ะ ฉันต้องการไอเทมแบบยาวเพื่อไปให้ถึงโอเคได้เลย ต้องมีพวงกุญแจถึงต้องการเปิดประตูใบนี้ได้โอ้ย นี่มันโรงเรียนหรือว่าคุกกันแน่ทำไมมันลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ล่ะ ไอเทมยาวๆเหรอ คืออะไรอะ โอ้ my god ไม้กวาด โอเคค่ะ ไหนไม้กวาดแล้ว แม่ชีอยู่ไหนอะ อันนี้มีสงสัยส่วนตัว แม่ชีอยู่ไหน เรื่องเล่นภาษาอังกฤษวะ Hey sister, where are you? Scary sister. โอเค หลังจากนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งแน่ๆเลยค่ะ เขี่ยเลยแล้วเราจะปีนข้ามลงไปยังไงอะ เดี๋ยว เหมือนจะไม่ใช่ค่ะ เหมือนโยนให้สูงกว่านี้ กล่องคุกกี้ เหมือนว่านี่จะเป็นคำใบ้ โยนให้สูงเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ แถมเกิดเสียงดังอีกต่างหาก Oh my god มีพูด Oh my god กี่ครั้งแล้วเนี่ย ประตูตรงนี้เปิด ประตูนี้ก็เปิด มีเงิน Oh my god, I love money. ว่าแต่แม่ชีอยู่ไหนอะ หรือว่าแม่ชีออกไปทำธุระกับไอ้รถตู้นั่นหรือเปล่า รถตู้นั่นไปแล้ว สงสัยมี่คงต้องรีบทำไอ้นี่แล้วล่ะ อุ๊ยติดประตูอีก โอ้โห นี่เหรอเนี่ยโรงยิมใหญ่มาก แต่ทรุดโทรมสุดๆ ตรงนี้เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์เทพเจ้าของโรงเรียน ที่ดูงบดูทุนต่ำมากๆเลย นี่เหมือนไม่ใช่โรงเรียน ยายนั่นตั้งใจจะฆ่าฉันใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ พอฉันออกไปได้ ฉันจะแกแน่นอน แต่ถ้าฉันรอดก่อนนะ เฮ้ย กบขี้ได้เป็นออกแล้ว Oh my god โอเค let's go เอ๊ะ นี่มันปะแฉลง ถือไปงัดหัวกับแม่ชี มา มาเลย มาเลยจ้ะแม่ชี คิดว่าฉันกระจอกงั้นเหรอ ฉันกระจอกงั้นเหรอ แกน่ะ เป็นแค่แม่ชี อยู่กันแค่ไม่กี่ปี ฉันเป็นเอลฟ์อายุ 300 ปีเชียวนะยะ มันไม่มาจริงด้วย โยนทิ้งเลย แล้วของกุญแจประตูหลัก Oh my god นี่มันคือ main hall key โอ้ยไม่น่าพูดถึงเลย ไปกันเดียวแล้ว เฮ้ย แม่ชี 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 อย่าทำร้ายผมเลยนะ ไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด ไม่เอาเด็ดขาด อ้าย ไม่ตามมาแล้วเหรอ จริงปะ Oh my god มันยิ่งดูเดือดกว่าเดิมอีก Oh my god Oh my god ฉันรีบหนีอย่างสุดหัวใจ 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 ปิดประตู ปิดประตูไม่ได้ แม่ชี ฉันรีบหนีแล้ว รีบหนีจากแม่ชี นี่ไง ประตูหลัก ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ ต้องออกไปจากที่นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย แม่ชี ลาก่อนนะ Oh my god นี่เป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยอะ การที่ได้ออกจากคุกบ้า โรงเรียนบ้าเนี่ย Oh my god ไปแล้วจ้ะแม่ชี ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ออกจากโรงเรียน เงินรางวัล 75 บาท เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบมากๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับ part นี้มี่ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ จุ๊บๆ